เพื่อนๆเห็นคลิปเมื่อวานกันไหมครับ ที่ผมจัดให้เพื่อน สาม ตัวเนี่ยก็บอกได้เลยถ้าใครเลื่อนกลับไปดูนะ ว่าเต็มระบบจริงไหมมีหลักฐานให้ดูพร้อมว่าเต็มระบบจริง ๆ ครับผม แล้ววันนี้ผมจัดให้เหมือนเดิมเลย สาม ตัวเหมือนเดิมอีกเช่นเคย ชุดหลุดโซนโดนซอยเราไปดูที่ตัวแรกเลยจะเป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันต้องเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลิเวอร์พูลก็จะเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลสาขา สอง ต้องพบกับลิเวอร์พูลสาขาแรก ยังไงอะเซาท์แฮมป์ตันหมอบให้อยู่แล้วยังไงวันนี้ลิเวอร์พูลเต็มระบบผมมั่นใจเลยว่ายังไงที่หนึ่งของเซิร์ฟไม่ทำให้ผิดหวังครับผม แล้วไปดูคู่ที่ สอง จะเป็นทางด้านอิปสวิชทาวน์ต้องพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็ต้องมองทางด้านแมนเชสเตอร์แล้วแหละ เพราะอโมริมเป็นบอลสไตล์เปลี่ยนโค้ชอยู่แล้วบอลอโมริมนี่ต้องเรียกได้ว่าคือการฝึกสอนเข้มเข้มงวดมากเข้มชงเข้มเลยจริงๆ อย่างวันนี้เราก็ต้องแมนยูเต็มระบบครับ และคู่สุดท้ายจะเป็นทางด้านเลกาเนสต้องพบกับทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคู่นี้ผมชอบทางด้านเลกาเนสเต็มระบบตั้งแต่เอ็มบัปเป้มาแม่งคำว่าคมของเรอัลมาดริดขาดหายไปแล้ววันนี้เรอัลมาดริดตัวเจ็บเยอะมากวันนี้เลกาเนสเต็มระบบครับผม